มาดูข่าวปลอมกันหน่อยอย่าแชร์นะคะถ้าเห็นข่าวนี้ที่บอกว่าปตท.ผลิตน้ำมันได้ไม่พอใช้จึงต้องนำเข้าแต่กลับมีการส่งออกน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูป ตามที่มีข้อมูลเผยแพร่ในช่องทางสื่อต่างๆเกี่ยวกับประเด็นเรื่องปตท.ผลิตน้ำมันได้ไม่พอใช้จึงต้องนำเข้าและกลับมีการส่งออกน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปประเด็นดังกล่าวนี้
ค่ะ
นะคะก็มีการติดตามตรวจสอบนะคะจากบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนกระทรวงพลังงานด้วยนะคะได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงนะคะว่าในเรื่องของข่าวนี้นะคะ เอ่อ เป็นข่าวเท็จความจริงก็คือปริมาณสำรองปิโตรเลียมของไทยค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งข้อมูลภาพรวมปริมาณสำรองปิโตรเลียมของประเทศไทยจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็พบนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีปริมาณสำรองปิโตรเลียมซึ่งประกอบด้วยก๊าซธรรมชาติ นะคะ เก้าพัน กว่าล้านลูกบาศก์ฟุต ก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ คอนเดนเซต สามร้อย กว่าล้านบาร์เรลและน้ำมันดิบอีก
ค่ะ
สองร้อย กว่าล้านบาร์เรลรวมทั้งสิ้นกว่า สองพัน กว่าล้านบาร์เรล
อา
นะคะทีนี้พอเทียบเท่าน้ำมันดิบเมื่อเทียบกับปี หกสอง นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปริมาณสำรองก๊าซธรรมชาติลดลง หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านลูกบาศก์ฟุตนะคะซึ่งโหพัน เอ่อ หนึ่งพันสามร้อย กว่า กว่าล้านลูกบาศก์ฟุตก๊าซธรรมชาติเหลวหรือคอนเดนเซตลดลง สามสิบจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาร์เรลและน้ำมันดิบลดลง ห้าสิบห้า กว่าล้านบาร์เรลนะคะรวมปริมาณสำรองที่ลดลงก็คือทั้งหมดกว่า สามร้อยยี่สิบสาม ล้านกว่าบาร์เรลคือเทียบเท่าน้ำมันดิบนั่นเองนะคะทีนี้มาดูกันหน่อยสาเหตุที่ประเทศไทยต้องส่งออกน้ำมันดิบคืออะไรบ้าง
ค่ะ มี สอง ข้อด้วยกันนะคะสำหรับข้อที่หนึ่งเลยก็คือน้ำมันดิบเนี่ยไม่เหมาะสมกับเทคโนโลยีของโรงกลั่นน้ำมันดิบ
ค่ะ
โดยในประเทศที่ผลิตได้บางส่วนก็มีสารปนเปื้อนที่เป็นโลหะหนักในปริมาณสูง ซึ่งหากว่าโรงกลั่นเนี่ยนะคะรับซื้อน้ำมันดิบส่วนนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนการกลั่น แล้วก็ค่าปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ในการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็จะทำให้ราคาจำหน่ายน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นนับว่าไม่คุ้มค่าในเชิงพาณิชย์ค่ะ เพราะว่าใช้เงินลงทุนสูงแต่ได้ผลตอบแทนต่ำนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นข้อมูลของกระทรวงพลังงานที่ออกมาชี้แจงว่าทำไมจะต้องส่งออกน้ำมัน
อืม
อันนี้เพียงข้อหนึ่งนะ ยังมีข้อสองอีกนะคะ
ค่ะ ข้อสองค่ะที่บอกว่าสาเหตุที่ประเทศไทยต้องส่งออกน้ำมันก็คือโรงกลั่นผลิตน้ำมันสำเร็จรูปบางชนิดเกินความต้องการในประเทศในขณะนั้น
ค่ะ
นะคะโดยน้ำมันดิบแต่ละชนิดจะสามารถกลั่นได้น้ำมันสำเร็จรูปในสัดส่วนที่ต่างกันค่ะจึงจำเป็นต้องนำเข้าน้ำมันดิบที่หลากหลายเพื่อให้สามารถผลิตน้ำมันสำเร็จรูปได้ตามความต้องการของประเทศเลยส่งผลให้ผลิตนะได้น้ำมันสำเร็จรูปบางชนิดเกินกว่าความต้องการภายในประเทศทำให้ต้องส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปส่วนเกินดังกล่าวไปยังต่างประเทศนะคะดังนั้นก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวนี้และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือว่าแชร์ข้อมูลนี้ในสื่อช่องทางออนไลน์ต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารนะคะแล้วก็บริการจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนก็สามารถเข้าไปดูได้ในรายละเอียดที่เว็บไซต์ของปตท.นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที พี แอล ซี ดอท คอม นะคะหรือโทรไป หนึ่งสามหกห้า พี ที ที Center นะคะก็ฝากกันว่าที่มีการเผยแพร่ว่าปตท.ผลิตน้ำมันได้ไม่พอใช้จึงต้องนำเข้าแต่กลับมีการส่งออกน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปอันนี้เป็นข้อมูลเท็จเป็นข่าวปลอมแต่ในความเป็นจริงก็คือปริมาณสำรองปิโตรเลียมของไทยค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องสาเหตุที่ต้องส่งออกเพราะน้ำมันดิบไม่เหมาะสมกับเทคโนโลยีของโรงกลั่นน้ำมันดิบในประเทศไทยซึ่งหากโรงกลั่นรับซื้อน้ำมันดิบส่วนนี้ไปจะเป็นการเพิ่มต้นทุนการกลั่นแล้วก็จะทำให้ราคาจำหน่ายน้ำมันเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ